ได้แล้วเผานะ จะได้ไม่ต้องรอ เดี๋ยวผมเผาหน่อไม้ให้กินนะพี่ชา
วันนี้นะ ชอบชอบชอบ เออ เออขี้เกียจเนาะ
อืม เดี๋ยวก็ลืมกันอีก
ดูดีกับวันนี้นะ ชอบชอบชอบ
ฮะ พี่ช้า
สวัสดีครับผมสวัสดี พี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกทุกท่านเลยนะครับพบกับผมน้องเชนจากช่องรายการลองดูโอเคนะครับผมหากพี่รับชมคลิปของผมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับฝากเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะสิ่งสำคัญเลยนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ้งติ้งติ้งนะครับเพื่อที่จะแจ้งเตือนให้กับพี่ๆเวลาผมลงคลิปใหม่ๆนะครับผมวันนี้ผมก็ไม่ได้มาเพียงคนเดียวนะครับผมมากับคุณดิดคนหล่อเช่นเคยนะครับผม
ครับสวัสดีครับ
นี่ช่วงนี้เนี่ยดิดก็เป็นเกาหลีไปแล้วนะครับผมเกาหลีหรือคิดมากไม่รู้นะครับผมหยิกแล้วนะครับผมก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับดิดเนี่ยกลับมาถ่ายคลิปที่จังหวัดราชบุรีนะครับอำเภอสวนผึ้งของเรานะครับผมเนาะก็เดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ยดิดก็จะกลับยังเพชรบุรีต่อแล้วนะครับผมดิดก็ไปไปมาๆนี่แหละครับผมเพราะว่าเขาต้องดูแลไร่สองที่ด้วยนะครับผม
อืม เกาหลีอีกแล้ว ครับผม ครับ ครับผม
อ่ะก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยวันนี้ ท้องฟ้าเนี่ยเต็มใจมากๆเลยเหมาะสำหรับที่ว่าจะเข้าไปถ่ายคลิปนะฮะในป่านะครับผมซึ่งวันนี้ผมจะพาดิดไปชมภาพบรรยากาศตรงน้ำตกเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่ามันยังมีน้ำอยู่หรือเปล่าแต่ที่แน่ๆดูจากลำธารแบบนี้เนี่ย ลำธารสายนะครับผมเหมาะสำหรับจะมาถ่ายคลิปเพราะว่าน้ำเพิ่มนะครับผมคิดว่าน้ำตกน่าจะมีอยู่ใช่ไหมเด็ด
ใช่ครับ
โอเคพูดอะไรก็ใช่ไปหมดนะครับผม
<laughs>
ก็ไม่เป็นไรนะฮะ นะโอเคไปกันดีกว่าครับผมลุย มาเดี๋ยวเดินระวังแตนนะ จะแตนจุ๊บ
เดินนะเดิน
ตรงนั้นเป็นหูอีก เราเนี่ยได้เดินมาสักพักใหญ่ๆนะครับผมเราได้ยินเสียงน้ำตกนะฮะก็อยู่ตรง ข้างหน้านู้นเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันว่าปริมาณน้ำเนี่ยมันเยอะหรือเปล่านะครับแล้วก็น้ำมันจะสวยหรือเปล่านะครับตรงน้ำตกสูงๆนั่นนะนะ โอเคก็ใช่อย่างนั้นดิ ไกลหรอ ก็ตรงนี้ผมดูในคลิปเนี่ยเป็นที่พักของอายุงนะฮะนะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ที่พักเก่าอายุงนี่ว่า โอ้ตรงนี้สวยมากเลย รู้สึกว่ากลัวนะ กลัว โอ้น้ำตกสูงมากดูดิ สูงมากน้ำตกนี่ โอ้ โอ้โหตรงนี้แม่ง ตรงนี้ดีนะเด็ด เพียงแต่ว่า น่ากลัว
สวยมาก
กลัวตรงที่แบบว่ามันมันสูง สูงสวย แต่ว่ากลางพระอาทิตย์ก่อนนะ ผมกระดิดเนี่ยได้มาถึงยังที่พักของอายุงแล้วนะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นที่ของอายุงที่เคยมาทำไว้นะครับผมนี่เลย ก็เปียกชื้นกันเลยทีเดียวนะพี่ๆนะตรงนี้เนี่ยดูอย่างนี้ทำเนี่ยลำบากมากๆเลยนะครับผมถ้าทำคนเดียวเนาะก็ดูจากพื้นเนี่ยมันเอียงไปฝั่งนู้นเนาะ อ่าแต่ว่าที่พักสวยแล้วก็ ดูที่พักได้มาตรฐานนะครับนี่เนี่ยจุดนี้แหละที่ผมบอกว่ามันน่ากลัวก็คือ เอ่อมันอยู่บนที่สูงนะน้ำตกก็สูงมากๆเลยนะครับผม ไอ้ส่วนแอ่งน้ำตรงข้างบนของน้ำตกเนี่ยตรงนี้ก็สวยนะครับผมน้ำเนี่ยก็มีปริมาณมากๆเลยนะแล้วก็น้ำใสสะอาดนะฮะอยู่จากข้างบนชมลงไปนี่โห โคตรอุ่นใจเลยนะครับผมวันนี้ก็ได้มาถึงสถานที่ใหม่อีกที่หนึ่งนะครับผมเนาะ ก็ไว้ตอนที่เราทั้งสองคนเนี่ยทำอาหารกินข้าวเสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายอินเสิร์ตให้พี่ได้ชมน้ำตกตรงนี้นะครับผมก็จะสูงมากๆดูอย่างลักษณะนี้ครับผม สูงสูงเกินนะ โอ้โห ผมเนี่ยเคยมากระโดดแล้วครั้งหนึ่งนะ ตอนนั้นเมื่อสมัยหนุ่มๆนะตอนนี้แก่แล้วใช่ไหม
ครับ
แก่ไม่แก่ก็สังเกตดูอย่างดิดว่าแก่หรือเปล่า ถ้าไม่แก่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่าเราเนี่ยอายุใกล้เคียงกันนะ
ใช่ ใช่
ผมเนี่ยอายุเยอะกว่าดิดปีหนึ่งเนาะใช่ไหมดิด
ครับผม
อืมแต่ว่าผมไม่ได้คิดมากเหมือนดิดนะ เข้าใจนะเพื่อน ดูดิคิดมากโอ้โหผมฟูหมดแล้วนี่หยิกหมดแล้ว
อืมใช่ คิดเยอะนะ
บอกแล้วอย่าคิดเยอะระบายมาเลยเดี๋ยวเพื่อนรับฟังเรื่องอะไร
อืม เอ่อเอาสี่มาได้เดี๋ยวระบายให้ดู
<laughs> เอาจริงๆอะไรระบายให้เพื่อนได้นะ
เออ อะไรวะเครียดเรื่องอะไรวะ
ก็เอา อ่าก็ดิดเนี่ย
อืม
ก็ไม่น่าจะเครียดนะครับผมผมก็แกล้งเล่นไปอย่างนั้นแหละนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะกางผ้าเช็ดนะฮะหลังจากกางผ้าเช็ดเสร็จแล้วเราจะได้ทำกับข้าวสักทีนะ
ครับผม ใช่ครับ
แต่ก่อนอื่นเนี่ยขอพักนิดนึงก่อนนะเพื่อน
ใช่
อย่ารีบดิ
ไม่ได้รีบ
ทำไมชอบรีบจังวะ
อืมไม่ได้รีบ
อยู่ด้วยกันทำไมชอบรีบเนาะ
<laughs>
อ่า
อ๋อมันมันจะเพิ่มลงไปข้างล่างแน่ เพราะว่ามันเอียงลงไปข้างล่างใช่ป่ะ แล้วทีนี้พอ
เออดึงนู่นนะ เออดึงไปเลย อืมเรียบร้อยเพื่อน ในตอนนี้นะครับผมก็ได้ก่อกองไฟแล้วก็ตั้งหม้อข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้เป็นช่วงเย็นแล้วนะฮะนะ เราก็ได้พักผ่อนสักพักใหญ่ๆเนี่ย เพิ่งตื่นขึ้นมาตอนช่วงเย็นนี่แหละครับผมซึ่งดิดก็ยังไม่ตื่นเลยนะครับยังนอนอยู่เลยนะ ก็เดี๋ยวข้าวสุกก็น่าจะตื่นแล้วนะครับผม วันนี้เนี่ยเราไม่ได้เอาอะไร มาเลยนะครับผมพุงผักไม่ได้มีเลยนะครับก็มีเฉพาะใบกระเจี๊ยบนะฮะผมเอามาต้มกับปลากระป๋องนะฮะซึ่งปลากระป๋องนี่ซื้อมานะครับผมเนาะส่วนผักอย่างอื่นก็ในป่าแบบนี้ก็น่าจะมีเฉพาะเปาะลายเสือนะครับเนาะ เปาะลายเสือเนี่ยหาง่ายนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะไปเด็ดมาเพื่อที่จะมาทานกับน้ำพริกนะครับผม ผมเนี่ยก็ได้ตั้งหม้อข้าวนะครับแล้วก็ตั้งแกงจืดนะฮะแกงจืดใบกระเจี๊ยบนะครับผมก็เดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมจะไปหาผักนะครับ ในแถบบริเวณใกล้ๆนะครับว่ามันมีหรือเปล่านะแต่ที่แน่ๆก็คือเปาะลายเสือนะฮะแล้วก็หน่อไม้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับผมเนาะถ้ามีเดี๋ยวผมจะเอามาเผากินนะฮะ ไปเลยอยู่ไหนหน่อไม้อยู่ไหน หน่อไม้มีนะ อ่า เดี๋ยว เอาสักสองลูกพอนะครับเดี๋ยวหาดูลูกต่อไป โอ้นี่ไงข้างในกอเลยต้องระวังแตนด้วยนะ โอเคสองลูก นี่ครับ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะ ไปทานนะ อืมสบายอะไรอย่างงี้ นี่เผาไปเลยทีเดียว ได้แล้วเผานะ จะได้ไม่ต้องรอ นี่ครับเป็นชุดเดียวกันเลย ข้าวสุกหรือยังไม่รู้ เด็ดข้าวสุกอย่างเด็ด โอ้ข้าวในสุกแล้วมั้ง เดี๋ยวลงดีกว่า
น่าจะสุกแล้วนะยังไม่สุกเลยน้ำยังไหลเลย
น้ำที่ไหนแล้วนะ โอ้ เออเนี่ยต้องอ่างไว้ สุกละ โอ้โห หน่อไม้เผา เอาเลย อย่างนี้ต้องอ้างไว้ข้างๆ เอาตรงนี้ ในระหว่างที่ผมเนี่ยทำกับข้าวนะครับนะก็พี่ชาเนี่ยหลงป่านะครับมาหาเรานะครับผมไหนไปไหนพี่ชาไปไปถึงไหน
ฮะ อยู่บนเขา
อยู่บนเขา
อืมไปคนละที่
โอ้โหคุ้มขาทุ่งถลอกหมดเลยนะ
ครับ
ข้าวของก็เต็มกระเป๋าเลย ตอนนี้ก็ตก
แล้วอาจารย์เนี่ยครับ
ตกเย็นพอดีเลยนะกว่าจะมาหาเราเจอ
มันไม่ยินธรรมดา
อาบน้ำยัง
ฮะ
อาบน้ำยังยัง
ยังที่เนี่ยน้ำอยู่เนี่ยใส่
เออลงไปอาบน้ำก่อนพี่
ใจที่
เลอะเอ่อพวกไอ้ฝุ่นอะไรต่างๆเกาะตัวนะครับนี่แกงของผมก็สุกพอดีเลยนะ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะใส่ ปลากระป๋องนะฮะนี่ ไฟทอดใช่ไหม
อืม
โอเคผมเปิดได้ละ
จัสตินมันนั่นถอน ใช่ไหมอาจารย์
ครับ
นี่ โอ้ล้นล้นพี่ล้น ล้นเลย
จะเอาอะไรไปคิดบ้าง
เอาอะไรมากินอ่ะ ไม่มีอะไรกินเลยลงป่าอยู่เนี่ยก็กินหน่อไม้
เดี๋ยวผมเผาหน่อไม้ให้กินนะพี่ชา
ครับผม
เอาให้หมดเลยนะเพราะมีแค่สองห่อ
อืม อืม
ใส่หมดเลย
ไอ้สองห่อก็ต้องใส่ให้หมดดิ ใส่ครึ่งครึ่งกลางๆทำไมอ่ะ ปักหรือรุ่นเนี่ยละอืมให้ตีเลย
ไม่เหมือนก่อน ไม่นอนกับฉัน
ดอดูดับดอ
อ้าวพี่ไม่ใช่เสร็จ ในกระเป๋าวิชามีอะไรบ้างมันใหญ่เลย นะ
อืม
มีอะไรบ้าง
ชอบชอบชอบ
นอน
เหี้ยใช่ไหม เจ็บร้องแหวะแหวะไม่ใช่หรอ
อืม
อืม อร่อยมากเลย
อร่อยใช่ไหมครับ
วันนี้
ใช่ปะ หมูป่า เนาะ
ยังไงพี่
อืม
อร่อยใช่ไหม
นะครับ
จริงๆผมก็ไม่อยากโชว์ฝีมือหรอกนะ
ใช่
แต่เพื่อติดใจฝีมือผมอีก
ทำทุกวันทุกวันเออเออขี้เกียจนะ
อืม นี่เลยครับก็สำหรับในวันนี้เนี่ยเราก็มาทานข้าวกันนะครับก็จะมีอันนี้หน่อไม้เผานะครับผมแล้วก็มะเขือแตงเปรี้ยวนะครับ บวกด้วยน้ำพริกนะฮะต้มมาม่าน้ำจืดกระเจี๊ยบนะครับผม พี่ชาก็กินข้าวเสร็จแล้วนะผมยังไม่ได้ทานกินเลยพี่ชากินเสร็จแล้ว
กินนะ กินเร็วเนอะ
เหลือเพียงผมกับดิดนะฮะก็เรามากินข้าวกันเหลือแค่สองคนนะครับผมพี่ชาเนี่ยกินเร็วมากเลยนะแล้วก็หมดหม้อไปหม้อหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้ต้มกระเจี๊ยบนะครับผมนี่ ก็ กินกับน้ำพริกก็ค่อยๆกินอร่อยนะครับ กินไวๆไม่ได้หรอก เดี๋ยวติดคอ เอาพริกป่ะ อืม แป๊บนึงนะ อืม กินข้าวนี่ถ้ามันมีน้ำพริกนี่กินไม่ค่อยอร่อยนะ
ไอ้เจ้าที่เรากินเนี่ยแต่ในหวานนะ
ก็บอกว่าแตงเปรี้ยวอืม
แต่เปรี้ยวอ่ะ
เหรอไม่เรากินในหวานนะ
ชอบมาก เอ้ยงงหนอนแล้วชาเอ้ย
โอ้โห ต่อเลย
เป็นไงบ้างพี่ชา วันนี้ บรรยากาศดีนะ ชอบไหม
ไม่ชอบ
<laughs> ทำไมไม่ชอบอ่ะ
อากาศมันไม่เย็น
อืมใช่เปล่า ไม่เย็นได้ไงก็เย็นเนอะ ไม่เย็นก็ไปอาบน้ำสิ
บอกแล้ว
อากาศมันดีใช่ป่ะ
ไปอยู่ห้วยตัว
อ๋อ
ใช่ป่ะพี่พี่ช้า
อืม
อากาศมันดีใช่ป่ะ
ใช่ป้ากับฉันไม่เจอรูดีกับวันนี้นะชอบชอบ
หลังจากทานข้าวเสร็จนะฮะพวกเราทั้งสามคนก็ได้ผูกเปลนะครับเป็นสามเหลี่ยมนะครับผมส่วนเตาไฟก็จะอยู่ด้านนี้เลยนะครับพี่ๆเราก็เก็บข้าวของให้ใกล้ๆกับกองไฟหน่อยนะครับเพราะว่าผมกลัวว่า พวก มดอย่างเงี้ยมันจะขึ้นมาหาของกินของเราเนาะ นะก็ต่างคนต่างมุมนะฮะตรงนี้ก็เป็นที่พักของอายุงที่มาทำไว้เมื่อนานแล้วนะครับผมก็เพิ่งจะมาถึงเป็นครั้งแรกนะครับผมเนาะ ก็ติดกับน้ำตก อ่าสูงมากๆเลยนะครับซึ่งอ่าวันนี้เนี่ยผมได้พาพี่ๆไปชมแล้วนะครับว่ามันสวยงามขนาดไหนนะครับ อืมผมก็มากับดิดแล้วก็มากับพี่ชาพี่ชานี่ไม่ได้ตั้งใจมานะ
ครับผม
ไม่ได้เรียกมาเลยนะครับผม
ครับผม
เนาะเดี๋ยวนี้เนี่ยติดผมนะติดผมเหมือนเด็กเลย
หลุมป่าหลุมป่า
อืม
อืม
ไปไหนมาไหนไม่ได้เลยนะครับตามผมเนาะ <laughs> ก็จริงๆแล้วพี่ชาเนี่ยจะมาอีกที่หนึ่งใช่ไหมพี่ชา
คิดถึงเนอะ ครับผม
แล้วก็ไปหาสถานที่ตรงนั้นไม่เจอนะครับอาจจะเมาเหล้าแล้วก็จำทางไม่ได้นะครับ
หลับเป็นหนึ่งตื่น
ใช่ ใช่ไหมพี่ชา
ตาลาย
ตาตาลายหาทางไม่เจอ
ใช่
อืมแล้วก็มาหาเราเจอนะแปลกมากเลยนะ
มันคือมาที่คิดถึงอาจารย์อาจารย์เจออาจารย์ดีนุก็เลยโอ้โหหามั่วมั่วซั่วๆก็เลยมันโผล่มาเนี่ย
อืม ใช่ไหม
เออมาถึงปั๊บก็มืดเลย
เออ มา
มาถึงบ้านก็หลับเลย
หลับที่ไหนมาถึงปั๊บกินเลยพอดีทำอาหารเสร็จนะครับผม เนาะก็ตรงนี้เนี่ยก็เป็นอีกทำเลหนึ่งนะครับที่ผมเนี่ยชอบนะฮะตอนสมัยก่อนนู้นตอนเด็กๆนะครับผมชอบมาเอ่อเล่นน้ำตกตรงนี้นะครับก็ถ้ามาเนี่ยเราจะมากันเยอะมากเลยนะครับผมก็ประมาณสี่ห้าหกคนนะสมัยก่อนตอนเด็กๆนะแต่ตอนนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้เข้ามานะครับสัดส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดถ่ายคลิปก็จะเข้ามานะครับผมเนาะ <coughs> ซึ่งวันนี้ดีใจมากเลย เพื่อนดิดของเราเนี่ยได้มากับเรานะครับตลอดเวลาที่ผ่านมาดิดก็จะไปไปมามาเพชรบุรีกับลาดลีนะครับผมเนาะเพราะว่าดิดเนี่ยต้องดูแลไร่สองที่นะครับ
ครับผม ใช่ครับ ครับผม
นะ ก็ที่เพชรบุรีก็ตัดกล้วยมั่งตัดหญ้ามั่งแล้วก็ถ่ายคลิปมั่งนะกลับมานี่ก็ทำเหมือนกันนะครับผมตัดทุกอย่างแหละ
ใช่ ตัดทุกอย่าง
ยกเว้นพี่ชา
ใช่
พี่ชานี่ไม่เคยตัดอะไรสักอย่างเลย
ตัดใจไม่ขาดเลยดิ
อ่าไอเรื่องเล่านี้เมื่อไหร่จะตัดนี่
บากันแล้ว
ตัดแต่แล้ว
ต่อไปนี้จะเป็นพ่อที่ดีแล้ว
อ่า
<laughs> พอที่ดีพี่พูดมาได้ไงเนี่ย
จะเป็นพ่อ
ฮะ
แล้วได้บอกว่าพรุ่งนี้เช้านะจะเป็นพ่อที่ดี
เออเป็นเป็นได้กี่ชั่วโมง
อ๋อ พรุ่งพรุ่งนี้เช้าผมจะเริ่มนับเลยนะว่า
มันมาช่วยเช้าอ่ะเป็นพ่อที่ดีช่วยเย็นเนี่ย <laughs>
เป็นพ่อ
อ๋อ
มันไม่ค่อยจะดีแล้ว
ที่เลว
อ๋อเป็นพ่อที่ดีเฉพาะตอนเช้าไหม
เออ
อ่าฮะ
ตัวที่เชียดู
เออ
อืมพี่ชา
อืม
พี่ชาไปหานี่หน่อยดิ
หาอะไร
ไปหากบมาให้ทานหน่อยดิ
กบ
อืมผมมีไฟฉาย
อืม
ไปทานไปไปหาจับมันสักสองสามตัวพอ
เออรอให้ดื้อๆหน่อยนะไปหา
ดึกๆพี่ไม่ตื่นแล้ว
ดื้อดิ
เพราะตอนนี้
กบ
ไอ้กบเนี่ยรอประมาณสองสามเออประมาณสามทุ่มกว่านะกำลังจับเนี่ยโหนิ่มเลย
ดูจาก ใช่เหรอ
ไม่ใช่ตอนนี้ กบไม่เห็นร้องเลย
อืม
นี่ตอนนี้กี่ทุ่มล่ะเนี่ยสามทุ่มแล้วเนี่ยพี่
ใช่เหรอ
สเออนี่สองทุ่มสี่สิบเก้าเนี่ยไปแล้วล่ะ
เออต่อไปต่อไปสามทุ่มโอ้โห เวลาสามทุ่มเนี่ยนะกบเนี่ยนิ่มเลย
ถ้าพี่บอกว่าขี้เกียจนะผมไม่ไม่พูดคือผมจะจะบอกอ๋อโอเคอันนี้พี่มีข้ออ้างผมไม่ชอบเลย
ไม่ขี้เกียจ ไม่ไม่มีของห้อง
อย่าแก้ตัวพี่ถ้าบอกขี้เกียจก็คือขี้เกียจ
ไม่แก้หรอก เดี๋ยวไปหาให้
โอเค
ถ้าเราไม่หาเขาก็มาหาเราพี่
เอาล่ะ
อืม
อืม
แต่ไปจากแค่นี้เองมันเราอยู่แง่แง่แง่เนี่ยไม่ได้ยินหรอ
อะไรนะร้องไงนะ ร้องให้มันดีๆหน่อยด
นี่ไง นี่ไงมันร้องอยู่เนี่ยไม่ได้ยินหรอ
ิ ร้องเออแล้วแล้วมันมันพูดว่าไงพี่
มันไม่พูดอะไรหรอกมันพูดไม่เป็น
<laughs> อ่าเดี๋ยวนี้สื่อสารกับสัตว์ไม่รู้เรื่องแล้วด้วย
อืม
เมื่อก่อนยังสื่อสารเป็นอยู่ด้วย
มันเนี่ยเพราะว่าคุยกันคนละภาษากันแล้ว
อ๋อเหรอเดี๋ยวนี้พี่คุยภาษาอะไร
อืม ตะคุบ้า
นะพี่พี่ชาช่วงกลางคืนเนี่ยเห็นไหมวะเขาจะใช้ผ้าเนี่ยพันหัวนะครับ
อืม อืม
เพราะว่าหัวไม่ค่อยดีแล้วนะอ่าเออโดน
ไปวัดด้วยช่วงนี้ไปวัด
อ่า
อืม
นี่อยู่กับผมผม
ตายเลย
ผมสอนมานะเออถ้าเกิดเจอของเย็นเนี่ยใช้ผ้ามามัดเนี้ยมันจะได้ อ่าดูแลสุขภาพได้นะครับผมแล้วก็ใส่ซุ้งใส่เสื้อนี่เห็นไหมผมต้องสอนนะใส่เสื้อแขนยาว
ใช่ครับ อย่างก็
อย่าบอกนะเสื้อนี้
ใช่ครับ
นะครับ
อาจารย์เชนซื้อให้
อาจารย์ก็สอนมานะครับถ้าเราไปวัดนั้น
อ่าเสื้อ เสื้อแล้วก็ใส่เสื้อกั๊กแบบนี้นะจะได้ดูดีเข้าป่าเออใส่พวกอะไรอ่ะเล็กๆน้อยๆนะครับผมเข้าไปในซิปเนี่ยมันมีกระเป๋าเยอะนะครับผม
ครับ อาจารย์ก็บอก
แล้วก็กางเกงไม่มีละ
<laughs>
ตกกลางคืนไม่ได้แล้วกางเกงทำไมไม่ใส่อ่ะ
อาจารย์ก็สอนมาไงกับคุณเนี่ยต้องนอนเออ นี่ใส่ชุดนอนแต่ว่าวันนี้ไม่ได้
ดูเพื่อนที่ผมนี่เพื่อนที่ผมนี่ผมไม่ต้องสอนเลยเห็นไหม
อะไรอ่ะ
เออนี่ใส่เสื้อแขนยาวแล้วก็เสื้อกันหนาวนี่กางเกงโอ้โหพร้อมพี่อย่างเงี้ยยุงไม่กัดนะครับผม
อืม อืม อ่าฮะ
แล้วก็
ใช่เหรอวะ
เจอผมไหมเนี่ยทำหยิกไว้ก่อนละอ่าที่หลังจะได้ไม่ต้องปวดหัว
ใช่
โอ้โหพี่นี่ต้องสอนทุกอย่างเลย
ก็วันนี้ไปวัดจะบอกว่าถ้าไปวัดนานๆต้องไปหาหมอ
อ๋อ
แล้วต้องไปกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมพาไปหาหมอไปไหม
บ้าง
เดี๋ยวเนี่ยหมอคนนี้รักษาดีพี่
ไม่สบาย ใช่ไหม
อืม
โอเค
รักษาครั้งเดียวหายตลอดชีวิตเลย
โอ้ อยากจะไป หมอที่
<laughs> ร้องโอ้เลย
หมอเทวดาหรือเปล่า
ค่ะ หมอเทวดา
โอเค
ครับพี่เราก็โม้กันได้สักพักใหญ่ๆแล้วนะครับตอนนี้ก็เริ่มที่จะดึกแล้วนะครับผมผมกับพี่ชาแล้วก็ดิดเนี่ยเราในฐานะรุ่นน้องเนี่ยก็จะชอบแกล้งพี่ชานะครับผมเนาะ เป็นเรื่องปกตินะครับพี่ๆหลายคนอาจจะมองว่าเราเนี่ยนะชอบไม่ไม่ให้เกียรติพี่ชานะครับแต่จริงๆเราก็เป็นปกติแบบนี้แหละนะ
ครับ
ใช่ไหมเด็ด
ครับ
เออเพราะพี่ชาเป็นคนที่แบบน่ารักแล้วก็น่าแกล้งนะครับผมอาจจะพูดจาบางทีก็แรงบ้างแต่เราไม่ได้ถือสากันนะครับผม
ใช่คุย ใช่คุยเล่นสนุกครับ
อืม ถ้าหากว่าขาดพี่ชาเนี่ยไม่ค่อยสนุกไม่รู้จะพูดคุยเรื่องอะไรอะนะ
ใช่ครับ
อ่ะโอเคก็ในค่ำคืนนี้เราทั้งสามคนก็ต้องขอตัวนอนก่อนนะครับผมไว้เจอกันในวันพรุ่งนี้เช้าผมจะถ่ายภาพบรรยากาศสวยๆให้พี่ได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะนะตอนเช้าเนี่ยน่าจะดีกันเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ก็เดือนอะไรนะเดือนนี้เดือนอะไร
เดือนอะไรวะ
เดี๋ยวตกลา
อ่าตุลาเอ้ยพี่ชาเก่งนี่ว่า
เดี๋ยวตกลา
ตุลาภาษาอังกฤษเรียกว่าไงนะ
ไม่รู้
อ้าว เดี๋ยวนี้ ตามอะไรไม่ทันละพี่ชานี่
อืม
ลุ่งหลงลืมหมดละ
หนึ่ง
ครับผม นะเดือนเดือนนี้ก็เดือนตุลาแล้วนะครับก็เริ่มที่จะหนาวขึ้นมาทุกทีแล้วฝนก็ไม่ค่อยจะตกแล้วนะครับผม
แค่ธรรมดา
เนาะเอ่อถ้าเดือนนี้ผ่านไปเดือนหน้าเห็ดในขึ้นละ
ก็ผ่านมา
<laughs> เดือนหน้าเห็ดในขึ้นนะเพราะเห็ดขึ้นตอนช่วง
<laughs> เดือนขึ้นเดือนเดือนนี้แหละเพื่อน
เดือนนี้ใช่ป่ะเพราะมันเริ่มหนาวแล้ว
ใช่ ใช่รอออกพรรษาก็ขึ้น
อืม ใช่ครับผม
หลังออกพรรษา
โอเค ไว้เจอพรุ่งนี้เช้าบ๊ายบายครับพี่บ๊ายบายฝันดีครับพี่ชาบ๊ายบายหน่อย
อ่า
อะไร
จบ
จะมาจุ๊บทำไม
จะจบเลย
เนี่ยพี่ชาเนี่ยทำจุ๊บแบบเนี้ยไม่มีคนดูผมแล้วยอดวิวผมตกก็เพราะพี่ทำจุ๊บจุ๊บแบบเนี้ยแหละ
อืม
เออบ๊ายบายอย่างเดียวสิ
บ๊ายบาย
อ่า กระพริบตาข้างซ้ายด้วยนิดนึง
ผมไม่ไหว
โอ้โห ไม่ไหว
อืม
จะร้องไห้แล้วเหรอ
อืม เดี๋ยวมันตามมันละ
เออพี่ได้เลย
เพราะอะไรก็ประทานคิดก่อน
เดี๋ยวเขาวิชาเออ ทำไมอาจารย์วิชาเป็นคนอย่างนี้วะฮะ
อารมณ์ไม่ดีเลยเหรอ
เออ
เออไม่ให้มัน
สวัสดีครับผมสวัสดียามเช้านะครับก็เช้าวันนี้เนี่ยเราก็ตื่นขึ้นมาแต่เช้าเลยนะครับผมซึ่งวันนี้แสงอาทิตย์เนี่ยไม่ค่อยจะมีนะครับผมนอกฟ้าอึมครึมนะฮะนะ นี่เลยครับก็จะเป็นน้ำตกที่ผมบอกเมื่อวานนี้นะครับตรงนี้เนี่ยน้ำจะลึกมากๆเลยนะครับผมแล้วก็น้ำเนี่ยสะอาดสะอาดนะฮะอันนี้น้ำตกชั้นบนนะครับผมก็จะเป็นน้ำตกเล็กๆนะครับผมมีแอ่งด้วยนะ ธรรมชาติมากๆเลยเดี๋ยวผมจะพาไปดูน้ำตกที่สูงนะครับผม นี่ต้องเดินอย่างระมัดระวังนะครับเพราะตรงนี้มันลื่นนะครับผม นี่แหละครับอุ้ย เสียวมากเลย เห็นไหมฮะ นู่นเลยตรงนี้ สูงมากกว่าแล้วก็ลึกมากกว่านะครับผม เนี่ยต้องถ้าอยากจะชมภาพบรรยากาศตรงที่น้ำไหลจากตรงนี้เนี่ยเราจะต้องปีนหน้าผาลงไปด้านนู้นนะครับผมแล้วก็ถ่ายย้อนกลับมาเนี่ยมันจะสวยนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ข้างบนเนาะ มันก็เลยทำให้ เอ่อถ่ายอาจจะไม่สวยนะครับผม อ่า นี่เลย ส่วนที่พักของเราเนี่ยนะครับผมก็จะอยู่ข้างหลังผมนู่นเลย อยู่ตรงหน้าผาเหมือนกันนะฮะ อ่าพี่เช้ากำลังต้มน้ำร้อนนะฮะกระดิดอยู่ด้านนู้นเลยนะครับ ชา นี่แล้วก็ได้ทำที่พักไว้นะครับมองลงมาก็จะเจอเอ่อ อ่างเล็กๆนะครับคล้ายๆอ่างกุชชี่แหละนะแต่ตรงนี้มันจะลึกกว่าแล้วก็กว้างกว่านะครับ นะ ก็ผมเนี่ยตื่นมาล้างหน้าเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะกลับไปดื่มกาแฟในยามเช้านี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมชงกระทิงอย่างนี้แล้ววะ ในยามเช้านี้เราก็ดื่มกาแฟกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็พาพี่ๆเนี่ยมาชมภาพบรรยากาศตรงน้ำตกผาชนแดนนะฮะซึ่งที่พักตรงนี้อย่างที่บอกแล้วครับอายุงได้มาทำไว้นะครับผมในวันนี้เรามาไม่ได้เงียบเหงานะฮะเรามากันด้วยกันสามคนก็เมื่อคืนเนี่ย โม้กันดึกมากๆเลยนะครับกว่าจะหลับจะนอนได้ก็น่าจะประมาณใกล้ๆเที่ยงคืนแล้วครับผมเนาะ อ่ะ เช้านี้พี่ชาก็กำลังเก็บข้าวของนะฮะเดี๋ยวเราทั้งสามคนก็จะเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะครับ ฝากพี่ๆเนี่ยเป็นกำลังใจกับ พี่ชาแล้วก็เด็ดด้วยนะครับผมรวมทั้งตัวผมเองด้วยโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะ และสิ่งสำคัญเลยนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อที่จะแจ้งเตือนให้กับพี่ๆเวลาลงคลิปใหม่ๆก็ฝากติดตามชมด้วยนะครับเราทั้งสามคนเนี่ยจะไปทำอะไรต่อและจะไปถ่ายคลิปอะไรให้พี่ๆได้ชมกันอีกนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม